ใหม่ Cosnol Multiplant Omega 3 Oil การรวมตัวของสุดยอดสารสำคัญเพื่อการดูแลตัวเองจากธรรมชาติ โพลีโคซานอล สารสกัดจากไขอ้อย น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน น้ำมันเมล็ดแฟลก และน้ำมันงา ซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า 3 จากพืช รวมไปถึงวิตามิน E และวิตามิน D3 ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพียงรับประทานวันละ1แคปซูล ก็สามารถดูแลตัวเองให้ดูดีและแข็งแรงได้ทุกวัน เลือกสุขภาพที่ดีให้กับตัวเอง เลือก Cosnol Multiplant Omega 3 Oil
สั่งซื้อได้ที่แอดมิน บทที่ 5866 ในนิวยอร์กไม่มีอะไรที่เฟยเค้กซินไม่สามารถจัดการได้ ไม่ต้องพูดถึงพวกอันธพาลบางคนแม้แต่ตระกูลซาโนก็ไม่มีค่าอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าเฟยเค้กซิน แต่เย่เฉินไม่ต้องการให้เฟยเค้กซินเข้ามาช่วย เมื่อเธอออกหน้าเรื่องนี้ก็จะไม่น่าสนใจมากนัก อย่างไรก็ตามเย่เฉินก็รู้ด้วยว่าเขาไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ หากเขาพาเฉียงเจไปพบกับตระกูลซาโน เขาจะต้องระวังร้านห่านย่างที่จะตกเป็นเป้าหมายของสมาชิกคนอื่นๆของเพลิงเทวะ เฉินเจ้าจงรู้ถึงความตั้งใจของเย่เฉิน โดยธรรมชาติและพยักหน้าเบาๆ เย่เฉินถามหนีต้าเหวยอีกครั้ง เนื่องจากคุณอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กมาหลายปีแล้ว คุณคงจะทราบสถานการณ์เฉพาะของตระกูลซาโนดี ไม่มากก็น้อยใช่ไหมว่าพวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนมีกี่คนและหัวเรือใหญ่ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นใครชื่ออะไร หนีต้าเหวยกล่าวอย่างรวดเร็ว ตระกูลซาโนอาศัยอยู่ใกล้ฉางดาวมีคฤหาสน์ซาโนมาเฟียค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองสมาชิกครอบครัวโดยตรงมีประชากรจำนวนมาก ฉันคาดว่ามีอย่างน้อย 30 หรือ 50 คน ผู้นำคนปัจจุบันของครอบครัวซาโนคืออันโตนิโอ ซาโน โอเค เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับเฉินเจ้าจง อาจงผมจะพาเฉียงเจไปที่คฤหาสน์ซาโนถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีผมจะกลับมาภายใน2 ชั่วโมง เฉินเจ้าจงพูดอย่างรวดเร็ว คุณชายโปรดระวังให้มากขึ้น ตระกูลซาโนจากซิซิลีมีอิทธิพลเหนือนิวยอร์กมานานหลายทศวรรษแล้ว ครอบครัวนี้เป็นสมาชิกของมาเฟียมาหลายชั่วอายุคน และของที่ระลึกของครอบครัวที่พวกเขาเก็บไว้มานานหลายทศวรรษก็คือปืนกลมือของทอมสันที่ผลิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ว่ากันว่าหลังจากที่ผู้นำซาโนซึ่งดูแลตระกูลซาโนขายทรัพย์สินของเขาในชิชิลีและมาที่นิวยอร์ก เขาก็ค่อยๆสร้างฐานที่มั่นในยมโลกของอเมริกาด้วยปืนกลมือทอมสัน และปืนกลมือนั้นซึ่งรู้จักกันในชื่อเครื่องพิมพ์เงินของชิคาโกก็กลายเป็นมรดกทางจิตวิญญาณของตระกูลซาโน ว่ากันว่าจนกระทั่งปีก่อนปีที่แล้วปืนกลมือนี้ถูกแขวนไว้ที่ตำแหน่งบนผนังห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ซาโนจนกระทั่งผู้นำซาโนรุ่นใหม่ตัดสินใจเคลียร์ชื่อเขาจึงหยิบปืนออกจากกำแพง อย่างไรก็ตามการถอดปืนนี้ไม่ได้หมายความว่าตระกูลซาโนจะล้างมือในสถานการณ์ดังกล่าว ในทางกลับกันหลังจากที่พวกเขาแยกธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมดและมอบให้กับแก๊งนอมินีข้างล่างที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลซาโน พวกเขาก็แอบส่งเสริมแก๊งเหล่านั้นต่อไปเพื่อยึดครองเมืองในนิวยอร์กและแม้แต่ชายฝั่งตะวันออกทั้งหมด เพื่อเพิ่มจำนวนคนและขอบเขตอิทธิพลของพวกเขาอีกทั้งเพิ่มรายได้ที่ผิดกฎหมายอย่างครอบคลุม มองดูเผินๆตระกูลซาโนซึ่งนำโดยอันโตนิโอ ซาโนผู้นำในยุคนี้กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อล้างอัตลักษณ์ของตนและขยับเข้าใกล้ชนชั้นสูงมากขึ้น อันโตนิโอ ซาโนรู้ดีว่ายิ่งชนชั้นสูงมีอำนาจมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งต้องการเครื่องมือ เช่นมาเฟียมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาหน้าซื่อใจคดและจะไม่ยอมให้ตัวเองร่วมมือกับคำว่า มาเฟีย อย่างเปิดเผย ซึ่งหมายความว่าหากครอบครัวมาเฟียต้องการได้รับความโปรดปราน สิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำคือทำตัวเองให้สะอาด พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ชนชั้นสูงต้องการตอนนี้ไม่ใช่มลทินที่ปกปิดอยู่เบื้องหลังหรือโถขี้เยี่ยวใต้เตียง สิ่งที่ต้องการคือส้วมที่สามารถวางไว้ในห้องน้ำได้อย่างเปิดเผยสดใสสะอาดและไม่มีกลิ่นตุๆเลย บทที่ 5867 มาเฟียแบบดั้งเดิมเป็นเพียงโถชักโครกที่สกปรกและมีกลิ่นเหม็น ดังนั้นอันโตนิโอ ซาโนจึงต้องการนำตระกูลซาโนมาเปลี่ยนจากโถชักโครกไปเป็นโถส้วมใหม่เอี่ยมให้เสร็จสิ้น ในเวลานี้อันโตนิโอ ซาโนกำลังสั่งให้สมาชิกในครอบครัวของเขาและคนใกล้ชิดในคฤหาสน์ของเขาจัดคฤหาสน์อย่างยิ่งใหญ่ วันนี้เขาจะไปต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากแดนไกลมาที่คฤหาสน์ของเขา เพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติรายนี้ สมาชิกทุกคนในตระกูลซาโนทุกคนจึงรีบจัดการเรื่องของตนตั้งแต่เนิ่นๆและรีบกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาครั้งต่อไปของตระกูลซาโนหากสามารถบรรลุความร่วมมือได้ ตระกูลซาโนจะก้าวไปอีกขั้น ในห้องโถงหลักของตระกูลซาโนมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ที่ยาวกว่า 10 เมตรโต๊ะรับประทานอาหารตกแต่งด้วยดอกไม้ที่บินจากฝรั่งเศส รวมถึงเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารคริสตัลที่ดีที่สุดและช้อนส้อมโลหะ อันโตนิโอวัย 47 ปีมองดูสาวใช้ที่กำลังยุ่งและจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบ โดยมีความคาดหวังบางอย่างเขียนไว้บนใบหน้าของเขา ในเวลานี้พี่น้องชายหญิง 7 หรือ 8 คนลูกๆของพวกเขาและคู่ครองของลูกๆต่างก็แต่งตัวและเตรียมพร้อมและพวกเขาทั้งหมดก็ออกมาทักทายอันโตนิโอ อันโตนิโอรับบทเป็นผู้นำอาวุโสอย่างเต็มที่ เขาทักทายทุกคนอย่างจริงใจและเป็นสุภาพบุรุษ หลังจากที่สมาชิกในครอบครัวเกือบทุกคนเข้าแถวเพื่อทักทาย ยกเว้นลูกสาววัย 22 ปีของเขาอันโตนิโอก็อดไม่ได้ที่จะถามผู้เป็นน้องชายของเขาที่อยู่ข้างๆเขาว่า มาโกจูเลียอยู่ที่ไหน มาโกซาโนพูดอย่างรวดเร็ว ผมยังไม่ได้เจอจูเลียมาทั้งคืนเลยครับ เด็กคนนี้นี่ อันโตนิโอพูดอย่างไม่พอใจ เธอเชื่อฟังมาตลอดชีวิตแล้วทำไมครั้งนี้เธอต้องต่อต้านฉันด้วย เธอไม่รู้หรือว่าชีวิตที่ฉันวางแผนไว้ให้เธอนั้นสมบูรณ์แบบแค่ไหน มาโก้ซาโนกล่าวอีกที จูเลียเธอยังเด็กและขาดประสบการณ์ทางสังคม ให้เวลาเธออีกสักหน่อยแล้วเธอจะไม่เพียงเข้าใจความตั้งใจดีของคุณเท่านั้น แต่เธอจะขอบคุณคุณด้วยซ้ำ หวังว่าอะนะ อันโตนิโอพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นเขาก็จัดชุดสูทเสื้อเชิ้ตและเนคไทหูกระต่ายแล้วถามมาโก้อย่างหยิ่งผยอง เป็นยังไงบ้างไอ้เสือ ตอนนี้ฉันดูเหมือนเจ้าพ่อแล้วหรือยัง ของมันแน่อยู่แล้ว มาโก้ชมเชย ผมว่าทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาและแม้แต่ทั่วทั้งยุโรปและอเมริกา ไม่มีใครใกล้ชิดกับมาลอนแบรนโดได้มากกว่าคุณอีกแล้วล่ะ อันโตนิโอพยักหน้าเล็กน้อยและยิ้มอย่างสงบ ฉันอันโตนิโอซาโนจะกลายเป็นเจ้าพ่อที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของชิชิลีอย่างแน่นอน ในเวลานี้ฟรานชิสโกน้องชายคนเล็กของอันโตนิโอวิ่งเข้ามาและพูดด้วยความเคารพ พี่ใหญ่เครื่องบินของแขกผู้มีเกียรติของคุณลงจอดที่สนามบิน JFK แล้ว คาดว่าจะถึงคฤหาสน์ภายใน 40 นาทีครับ ดีมาก อันโตนิโอไม่สามารถระงับความตื่นเต้นของเขาได้และพูดเสียงดัง มันขึ้นอยู่กับคืนนี้ว่าเราจะไปสู่ระดับต่อไปได้หรือไม่ หลังจากนั้นเขาก็ใช้ฝ่ามือเสยทรงผมอย่างระมัดระวังแล้วพูดว่า ในขณะที่ฉันจะไปหาจูเลียพวกนายจงจับตาดูอยู่ที่นี่ บทที่ 5868 รอโอกาส ในเวลาเดียวกัน เย่เฉินขับรถเชฟโรเลตที่ไม่เด่นสะดุดตา โดยมีเฉียงเจที่วิตกกังวลอยู่ข้างๆไปยังชานเมืองแถวแถวคฤหาสน์ซาโน พวกเขาทั้งสองมองเห็นจากภายนอกคฤหาสน์ว่า ทุกคนในเวลานี้ดูเหมือนกำลังยุ่งมาก คฤหาสน์ทั้งหมดสว่างไสวและสมาชิกมาเฟียจำนวนมาก ในชุดสูทสีดำยืนตรงทั้งสองข้างของประตูราวกับว่าพวกเขากำลังรอคนสำคัญอยู่ยังไงอย่างนั้น เย่เฉินเห็นสิ่งนี้จากระยะไกลและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ฉันรู้สึกว่าวันนี้เราจะมาถูกจังหวะเวลาจริงๆ ดูเหมือนว่าตระกูลซาโนจะมีงานสำคัญบางอย่าง เฉียงเจกลืนน้ำลายอึกใหญ่แล้วถามเย่เฉิน คุณเย่เมื่อมองแวบแรกมีคนอย่างน้อยหลายร้อยคน เราอยากจะเข้าไปสร้างความบันเทิงจริงๆเหรอครับ เย่เฉินหัวเราะและพูดว่า ฉันไม่ได้บอกนายไปแล้วหรือว่าฉันอยากจะเล่นละครกับพวกเขาสักหน่อย จากนี้ไปนายจงทำตามฉันไม่ว่าจะทางวาจาหรือทางสายตาของฉัน หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็เสริมว่า แต่ถ้านายกังวลจริงๆ ฉันสามารถไปคนเดียวเองได้นะ เฉียงเจพูดโดยไม่ได้คิดอะไร คุณเย่ผมกังวลก็จริงแต่ผมไม่กลัวครับ คุณไม่เคยได้ยินเหรอคำว่าสันสู้น่ะ ตราบใดที่คุณบอกให้ผมทำอะไร ผมจะทำมันทันทีครับ ดี เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า งั้นเรามารอช่วงเวลาที่ดีกันเถอะ ในขณะนี้ในคฤหาสน์ซาโน อันโตนิโอเดินไปที่ประตูห้องของลูกสาว จูเลียเมื่อเดินไปถึงประตูพลางครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและเคาะประตู จูเลียนี่พ่อเองนะ ไม่มีการตอบกลับภายในห้อง อันโตนิโอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพูดอย่างอดทนนอกประตู เลียเธอต้องรู้ว่าประเพณีซิชิลีของเราคือทุกสิ่งมีไว้เพื่อครอบครัว เหตุผลที่ฉันนั่งในตำแหน่งนี้ในวันนี้ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศส่วนตัว ความอับอายหรือความมั่งคั่งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตของตระกูลซาโนของเรา ฉันหวังว่าเธอจะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตระกูลมาก่อนเสมอเหมือนฉันนะ ในห้องนั้นเด็กสาวตำหนิด้วยความโกรธ ทุกสิ่งสำหรับตระกูลงั้นหรือ นั่นเป็นเพียงความคิดและความปรารถนาส่วนตัวของคุณ คุณไม่สามารถบังคับความคิดและความปรารถนาส่วนตัวของคุณกับฉันได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันอยากจะออกจากตระกูลนี้ดีกว่า อันโตนิโอพูดด้วยความโกรธ ฟังคำพูดนางสารเลวที่กำลังพูดสิ ในกระดูกของแกอย่าลืมว่าแกเป็นเด็กผู้หญิงที่มีเลือดเกาะซิชิลีไหลอยู่นะ เด็กผู้หญิงจากเกาะซิชิลีแม้ว่าพวกเขาจะแต่งงานและเปลี่ยนนามสกุลก็ตาม ชาวเกาะซิชิลีทุกคนจะต้องไม่ลืมกำพืชตัวเอง คำว่าตระกูลยังคงอยู่ในสายเลือด ในกระดูกและจิตวิญญาณของตัวเองเสมอ แล้วแต่กำพืชของคุณ หญิงสาวพูดด้วยความโกรธ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะใช้นามสกุลของแม่ ฉันไม่ใช่จูเลียซาโนอีกต่อไป ฉันชื่อจูเลียชิริเซลลา ฉันเบื่อมันมานานแล้วไอ้นามสกุลซาโนเนี่ย แกกล้าดียังไง อันโตนิโอกระแทกประตูด้วยความโกรธและตะโกนด้วยความโกรธ เลียถ้าแกยืนกรานที่จะเผชิญหน้ากับฉัน ฉันจะส่งแกไปที่ซิชิลีในคืนนี้ ไปอยู่ในฟาร์มทำงานอยู่ในฟาร์มตลอดชีวิตและแกจะไม่สามารถออกไปไหนได้เลยในชีวิตนี้ หญิงสาวในห้องเงียบไปครู่หนึ่ง อารมณ์ของอันโตนิโอยังไม่สงบลงเลย เมื่อเห็นว่าลูกสาวไม่ตอบสนองเขาก็พูดต่ออย่างดุดัน จูเลียอย่าคิดว่าเรื่องนี้จะผ่านไปได้โดยไม่พูดนะ ฉันจะให้เวลาแกคิด3 วินาที หากแกแน่ใจก็ออกมาดีๆ แต่ถ้าหากแกต้องการเผชิญหน้ากับฉัน ฉันจะจัดให้คนไปส่งแกที่สนามบินตอนนี้ หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นเสียงเล็กน้อยและตะโกน 1 2 เด็กผู้หญิงในห้องตะโกนอย่างประหม่า เอาละโอเค ฉันฟังคุณ ฉันฟังคุณก็ได้ จากนั้นอันโตนิโอก็สงบลงนิดหน่อยแล้วพูดอย่างเย็นชา มันก็แค่นั้น จำไว้ หญิงสาวชิชิลีจะรับใช้ครอบครัวของเธอไปตลอดชีวิต เด็กผู้หญิงข้างในพูดอย่างช่วยไม่ได้ เอาละคุณพูดถูกตอนนี้กรุณาออกไปก่อนฉันขอเวลาแต่งตัวหน่อยประเดี๋ยว อันโตนิโอพูดอย่างเย็นชา ฉันให้เวลาแก10 นาทีในช่วง10 นาทีนี้ฉันจะรอแกอยู่ที่นี่ หญิงสาวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดว่า มันขึ้นอยู่กับคุณหากคุณเต็มใจที่จะรอก็เอาที่สบายใจ อันโตนิโอหัวเราะเยาะเย้ยและเตือนว่า จูเลียอย่าคิดว่าฉันรู้ไม่ทันแกนะ ฉันแนะนำให้แกอย่าพยายามฝืนปีนออกไปนอกหน้าต่างเพื่อหลบหนี เพราะฉันจัดให้คนอื่นดูนอกหน้าต่างของแกแล้ว เมื่อแกปีนออกไปนอกหน้าต่างยังไงเสียพวกเขาจะตามแกทันสบาย จากนั้นพวกเขาจะจับแกขึ้นรถแล้วพาไปสนามบิน อันโตนิโอไม่โกรธแม้ถูกลูกสาวดุและพูดพร้อมเสียงหัวเราะ จำไว้นะจูเลียสาวซิชิลีเธอจะรับใช้ตระกูลไปตลอดชีวิต หากทรยศตระกูลหรือนำความอับอายมาสู่หน้าฉัน ฉันก็จะไม่รอช้าที่จะตัดสินใจส่งแกไปทำฟาร์มตัดขนสัตว์ที่ซิชิลีตลอดชีวิต และแกก็จะไม่มีวันทำอะไรให้อับอายต่อตระกูลได้อีก เด็กสาวตะโกนอย่างบ้าคลั่ง อันโตนิโอซาโน ฉันเกลียดคุณ อันโตนิโอพูดว่า แกเกลียดฉันได้นะจูเลียแต่จำไว้ ก่อนที่อันโตนิโอจะพูดได้เด็กสาวที่อยู่ข้างในก็ตะโกนเสียงดัง เด็กหญิงซิซิลีจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อรับใช้ตระกูล ฉันรู้แล้ว อย่าพูดซ้ำอีก มันน่าเบื่อ อันโตนิโอหัวเราะชอบใจและพูดว่า ฉันดีใจนะที่แกจำได้ 10 นาทีต่อมาประตูก็เปิดออกและสาวสวยร่างสูงผมสีน้ำตาลในตาสีฟ้าสวมชุดราตรีสีขาวก็เดินออกจากห้อง ผู้หญิงคนนี้คือจูเลียซาโนลูกสาวของอันโตนิโอซาโน บทที่ 5869 เมื่อเห็นลูกสาวของเขาแต่งตัวอันโตนิโออดไม่ได้ที่จะชมเชย พระเจ้าจูเลียเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในชิชิลีอย่างแน่นอน จูเลียพูดด้วยสีหน้ารังเกียจ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงจากชิชิลี ฉันเกิดที่นิวยอร์กและฉันใช้เวลาอยู่ในซิชิลีเพียงไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำ และในชีวิตนี้ฉันไม่อยากไปสถานที่โทรมๆแบบนั้นอีกต่อไปและมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สำคัญ อันโตนิโอยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม จูเลียแกยังเด็กไม่ช้าก็เร็วแกจะเป็นเหมือนฉันและภูมิใจอย่างยิ่งกับเลือดซิชิลีที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายตัวเอง จูเลียพูดด้วยสีหน้ารังเกียจ ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากไปโรงพยาบาลและเปลี่ยนเลือดทั้งหมดในร่างกายของฉันแทนซะ อันโตนิโอส่ายหัวและถอนหายใจ ช่วงเวลากบฏของแกคงต้องนานกว่าที่ฉันคาดไว้ แต่มันก็ไม่สำคัญตราบใดที่แกเชื่อฟังการเตรียมการของฉัน ฉันจะไม่โต้เถียงอะไรกับแก จูเลียไม่พูดอะไรอีกแล้วเดินตามอันโตนิโอไปที่ห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ สายตาของเธอมักจะมองไปรอบๆเพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างและเวลาผ่านไปนาทีต่อนาที ไม่กี่นาทีต่อมาในความมืดด้านนอกคฤหาสน์เฉียงเจอดไม่ได้ที่จะถามเย่เฉิน คุณเย่เรากำลังรออะไรอยู่หรือครับ เย่เฉินยิ้มและพูดว่ากำลังรอโอกาสไง เฉียงเจถามด้วยความงุนงง โอกาสอะไรครับ เย่เฉินซึ่งอยู่ข้างๆจู่ๆก็มีแสงริบหรี่ในดวงตาของเขาเขาชี้ไปที่รถสีดำที่ขับออกจากคฤหาสน์ซาโน และพูดด้วยรอยยิ้ม นั่นไง โอกาสมาแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เปิดไฟรถเหยียบคันเร่งและขับรถออกไป ในรถสีดำจูเลียซึ่งสวมชุดราตรีสีขาวกำลังขับรถออกไปอย่างเร่งรีบ เธอจงใจหาโอกาสที่จะทำลายชายกระโปรงของเธอ จากนั้นจึงใช้ข้ออ้างในการจัดการกับชายกระโปรงเพื่อหนีออกจากห้องโถงใหญ่ แล้วพบรถสีดำคันนี้ที่จอดเสียบกุญแจอยู่ในลาน ในเวลานี้เธอไม่รู้ว่าควรจะไปที่ไหน เธอเพียงต้องการคว้าโอกาสที่จะหนีออกจากสถานที่นี้ก่อนที่จะมีใครโต้ตอบ อย่างไรก็ตามขณะที่เธอขับรถออกจากคฤหาสน์ด้วยความตื่นตระหนก จู่ๆรถยนต์เชฟโรเลตคันหนึ่งก็ขับมาบนถนนหน้าคฤหาสน์ เธอต้องการเหยียบเบรกโดยไม่รู้ตัว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอพยายามอย่างดีที่สุดด้วยเท้าขวามันไม่สามารถเหยียบเบรกลงได้แม้แต่ครึ่งมิล จูเลียไม่รู้ว่าเธอหรือรถที่เธอขับนั้นเป็นโอกาสที่เย่เฉินรอคอยมานาน ดังนั้นไม่ว่าใครกำลังขับรถออกมาเขาก็จะส่งพลังงานเรกิปิดกั้นแป้นเบรกและคอพวงมาลัยโดยตรง ทำให้รถไม่สามารถชะลอความเร็วและเลี้ยวได้ ในเวลานี้จูเลียพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสามารถควบคุมรถให้ชะลอความเร็วหรือเลี้ยวหลบได้ แต่เธอทำได้เพียงเฝ้าดูรถที่วิ่งออกจากคฤหาสน์และเสยตูดรถเชฟโรเลตด้วยเสียงโครมคราม รถเชฟโรเลตถูกชนตูดแล้วหมุนเป็นวงกลมบนถนน และยังสะเทือนถึงเธอจากแรงกระแทกและผลกระทบนั้นทำให้ถุงลมนิรภัยทำงานอีกด้วย ในเวลานี้สมาชิกแก๊งมาเฟียที่ยืนเฝ้าก็รีบเข้ามาตรวจสอบ ทุกคนจำได้ว่ารถคันนี้เป็นของสมาชิกในครอบครัวซาโน ดังนั้นพวกเขาจึงก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เปิดประตูรถออกและดึงคนขับออกมาจู่ๆเมื่อทุกคนเห็นว่าเป็นจูเลียคุณหนูคนโตขับรถอยู่ ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะอุทาน คุณหนู ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ จูเลียปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วนั่งทรุดตัวลงกับพื้น ในใจให้รู้สึกสิ้นหวังอย่างมากอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่ากำลังจะหนีไปใครเลยจะคาดคิดว่าจะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อตัวเองมาถึงประตู ฉันเกรงว่าตอนนี้คงไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีได้อีกแล้ว จะเป็นอย่างไรถ้าพ่อของฉันได้รับข่าว และเห็นว่าตัวเองพยายามหลบหนีและยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะลงโทษตัวเองอย่างไร ตราบเท่าที่ตัวฉันทำไม่สำเร็จในครั้งนี้ เขาจะใช้มาตรการป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวดอย่างแน่นอน ถ้าตัวเองต้องการพยายามจะหลบหนีในอนาคตคงจะไม่มีวันมีโอกาสอีกแล้ว เมื่อจูเลียตื่นตระหนกและทำอะไรไม่ถูก จู่ๆห้องโดยสารของรถเชฟโรเลตก็เปิดออก และชายคนหนึ่งที่มีหน้าตาแบบเอเชียตะวันออกก็ลงจากรถ ชี้มาที่เธอด้วยความโกรธแล้วพูดว่า เฮ้เฮ้รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ขับรถเป็นหรือเปล่า รถมีเบรกทำไมไม่เบรกและเพิ่งชนรถผมไปนี่คุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เมื่อเผชิญกับข้อกล่าวหาจูเลียทำได้เพียงกล้ำกลืนและพูดว่า ฉันขอโทษดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับรถของฉัน ฉันเบรกมันไม่ได้ เบรกไม่ได้งั้นเหรอ เย่เฉินพูดอย่างก้าวร้าว รถคุณเป็นไมบัค ผมไม่เชื่อว่าไมบัคจะไม่สามารถเบรกรถได้ ถ้าคุณไม่มีทักษะก็ว่าไปอย่างแค่พูดอย่างนั้นตามตรงก็ไม่มีอะไรให้น่าละอายเลยไม่ใช่เหรอ จูเลียพยักหน้าซ้ำๆแล้วพูดอย่างหดหู่ คุณพูดถูก ไม่ต้องกังวลฉันจะชดเชยค่าเสียหายให้คุณ เย่เฉินกล่าวว่า ผมต้องพึ่งพารถคันนี้เพื่อหาเลี้ยงชีพเลี้ยงดูครอบครัว หากคุณมาชนผมแบบนี้ผมคงจะทำงานไม่ได้หลายวันแน่นอน คุณจะต้องชดเชยให้ผมที่เสียงานเสียเวลาไป10 วัน อย่างน้อย100,000 ดอลลาร์และผมคิดว่าสำหรับคุณที่อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ที่ดีเช่นนี้ คุณคงไม่ขาดแคลนเงินเพียง100,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่หรอกนะ เงินแค่นี้มันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคุณอยู่แล้ว ดังนั้นรีบส่งให้ผมเร็วๆผมยังมีสิ่งที่ต้องทำมาเฟียซิซิลีในชุดสูทและเน็กไทที่อยู่รอบตัวต่างตะลึงงัน นึกว่าตัวเองหูหนวกหรือไม่พลางคิดกับตัวเอง ผู้ชายคนนี้กล้าขูดรีดเงินของลูกสาวหัวหน้าตระกูลมาเฟียที่ประตูคฤหาสน์ตระกูลมาเฟียโดยตรงเลยเหรอ ในมูลค่าค่าเสียหาย100,000 ดอลลาร์อเมริกาแค่เชฟโรเลตเสงเครงเรียกร้องตั้ง100,000 ดอลลาร์เพียง100,000 ดอลลาร์ก็ไม่รู้ว่าซื้อรถรุ่นนี้ได้กี่คันต่อกี่คันแล้ว ชนตูดแค่นี้อีกฝ่ายเรียกร้องขนาดนี้มันคิดว่าตัวเองเป็นใคร คิดได้เช่นนี้หนึ่งในนั้นจึงตะโกนด้วยความโกรธทันที ไอ้ระยำ แกแม่งกล้าดียังไงมาแบล็กเมย์ขูดรีดคุณหนูคนโตของเรา แกนี่คงเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม